เคาะตาเตเว เป็นพิธีทำบุญต่ออายุของชาวมูเซอแดง ซึ่งเชื่อว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในการเรียกขวัญ เพื่อต่ออายุให้แก่บุคคล โดยการทำพิธีของปู่จอ ผู้นำทางศาสนาที่ชาวมูเซอแดงให้ความเคารพนับถือ พิธีกรรมถูกกำหนดตามความเชื่อมาแต่ครั้งโบราณ การเตรียมการจึงต้องใช้ความละเอียด ทุกสิ่งที่นำมาประกอบพิธีล้วนมีความหมายและคงคุณค่า อาทิ ธงไม้ไผ่ แล้วทำเป็นสัญลักษณ์ตามความเชื่อ จะมีรูปร่างเรียกว่า กูติ ปั้นดินเป็นก้อนๆ คล้ายดอกบัวตูม ส่วนดินที่นำมาปั้นเป็นก้อนนั้น ต้องไปเอามาจากที่สูง มีความหมายว่า มั่นคง ไม่พังทลาย ก้อนหินเลือกเก็บเฉพาะก้อนใหญ่ๆ ซึ่งหมายถึงจะทำให้แข็งแรงดุจหินผา ท่อนไม้หนึ่งท่อน แล้วตรงด้านล่างตัดเป็นบั้งสี่ด้าน แทนขา เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนหมู ซึ่งในพิธีนี้จะไม่ฆ่าหมูฆ่าไก่จริงๆ ตะกร้าสานสื่อแทนภาชนะรองรับขวัญให้อยู่รวมกัน เวลาที่เราไม่สบาย ขวัญไม่อยู่กับตัว เมื่อเรียกขวัญมาเก็บเอาไว้ในตะกร้าสานนี้ ส่วนสำลีปักรอบๆ ก็เปรียบเหมือนเป็นดอกไม้ เพื่อเป็นการเชิญชวนให้ขวัญกลับมาอยู่ในตะกร้า พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะเชื่อว่าแสงแรกของวันเป็นการเริ่มต้นของสรรพสิ่งที่ดีงาม แต่ละบ้านจะทำธง ปั้นดิน เย็บเสื้อ อยู่ที่บ้าน เพื่อจะนำมาร่วมทำพิธี ช่วงบ่ายเริ่มพิธีต่อที่วัด เพื่อให้ปู่จอมาทำพิธีสวดในวัด โดยนำเสื้อมาวางไว้ในพิธีด้วย จะใช้เวลาสวดประมาณ สามสิบ นาที เสร็จพิธีสวดแล้วจึงกันถวายเสื้อฉลองพระองค์ จากนั้นจึงร่วมแห่ธงขึ้นไปบนลานประเพณี ต่อด้วยการเต้นรำจะคึถวายเป็นสิริมงคลร่วมกัน
ครับสำหรับแขก ผู้มีเกียรตินะครับสามารถเข้าร่วมตั้งแถว
ภาพความตั้งใจ ความร่วมมือร่วมใจของชาวมูเซอแดง แสดงถึงความจงรักภักดี ถ่ายทอดความรู้สึก ส่งผ่านไปยังเด็กน้อยๆ เพื่อยืนยันว่าพวกเขาจะไม่พบความยากลำบาก ดังเช่นบรรพบุรุษของเขา ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของเจ้าพ่อหลวง สงบและร่มเย็นยิ่งนัก